ก็สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิต วิธีทำขนมด้วงนะคะ เป็นขนมของ พื้นบ้านนะคะพื้นบ้านของภาคใต้ค่ะ ก็มีส่วนผสมก็มีแป้งข้าวเหนียวนะคะมีแป้งข้าวเหนียวแล้วก็
เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
มีน้ำเปล่านะคะ แล้วก็มีน้ำตาล มีน้ำมันพืชไว้สำหรับทอดนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ผสมแป้งค่ะ แป้ง1 กิโลนะคะ น้ำเนียนใส่โดยประมาณนะคะ
กันน้ำ
โดยประมาณว่า แป้งมันจะ
มันจะมันติดหรือไม่ติด
ขนาดไหน ต องอยู่ที่การที่เราผสมในการเรากล่าวแป้งนะคะ อันนี้ก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ
นวด เอานวดไปเรื่อยๆ
นวดจนรู้ว่าแป้งจะได้ขนาดที่ทำขนมได้นะคะ ก็แป้งก็ใช้ได้ดีเลยนะคะ ใส่ไปได้ใส่ไอ้น้ำตาลแล้วน้ำตาล นั่นใส่ไปได้ อย่างว่า
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาววัฒนธรรม วันนี้ การทอดบทเรียน ในโครงการ อนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาไทย ทำนมไทยนะครับหรือว่าทำขนม ไทยที่จริงๆจะมุ่งเน้นที่นมในเทศกาลเดือน10แต่ว่ารวมถึงนม ที่ทำกันในประจำท้องถิ่นด้วยครับวันนี้ ก็มา ที่อำเภอปลายพระยาครับ ซึ่งก็ได้รับการ ประสานงานที่ดีที่สุดนะครับจาก ฐานผู้ใหญ่นิคมสิ้นสุวรรณนะครับซึ่งก็ทำหน้าที่เป็น ประธานสภา แทนฐานประธานสภาถึงสุขภาพฐานไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้ แนะนำตัวนิดนะครับ
ครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านสมาชิกสภาวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็รู้สึก ดีใจและปลื้มใจ ที่ว่าทีมงานได้มารวมสร้างมามซี่รวมทำขนมไทยในช่วงเทศกาลเดือน10นะครับถึงแม้ว่า ขนมเราจะไม่ได้ออกมา100%แต่กับผมถือว่าถ้าเป็นเกเลยก็เกเลยกาดนะครับ
แนะนำตัวนิดนะครับ ชัด
ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ นาตยากระพดุงนะคะ เป็นชาวบ้านของหมู่ที่หนึ่งบ้านป่านามค่ะแล้วก็เป็นกลุ่มที่ทำขนมอยู่ตอนนี้ค่ะ
ๆครับขอบคุณมากครับ ก็อยากถามสั้นๆนะครับ ใครที่ชื่อนมด้วง
ก็เพราะว่ารูปร่างหน้าตาของขนมอะค่ะเป็นเอกลักษณ์คือปั้นคล้ายๆกับตัวด้วงคือความเป็นชาวบ้านนะคะ มีความคิดว่าอีทำในรูปแบบไหนก็ส่วนมากก็ ประสบการณ์จะชาวบ้านเห็นเป็นตัวอะไรที่น่ารักเลยแบบนี้ก็ทำคล้ายๆกันค่ะ
อ๋อครับ ครับคือ ผมเห็นนมด้วงนี่นะครับมีบางคน เขาบอกว่าทำหมากที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะหรือเมืองคอนนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเดี๋ยวมาทราบจากฐานผู้ใหญ่นิคมมาฐานบอกว่าคนปลายพญานี่ ที่มาหมากที่ทุดก็มาจากนครหมดแบบนั้นนะจริงๆมาหลายจังหวัดนะครับแต่ทีนี้อยู่กันแบบสมานฉันท์ ถึง นมนี้นี่ มันเป็นนมที่จริงๆมันไม่เฉพาะแต่เทศกาลเดือน10ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะเป็นขนมที่ทำกินได้ตลอดทั้งปีนะคะ
อ๋อทำกินได้ตลอดทั้งปีหรือว่าแม่กระทั่งว่าทำขาย
ค่ะ
นะทำขายก็ได้
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงว่าผมแล่แล้วมันคล้ายๆกับ จะโก้ย <laughs> หรือปลาต้องโกจริงๆปลาต้องโกกับจะโก้ยนี่มันข้อว่ามันคนละอย่างนะแต่ว่า
ค่ะ
ภาคใต้เรานี่เรียกเหมือนกันนะ
ค่ะ
มันคล้ายๆกันมันมีลักษณะอะไรที่คิดว่าน่าจะพิเศษ ไปว่า ปลาต้องโก
อันนี้ที่พิเศษกว่าปลาต้องโกก็คือ ใช้น้ำตาลเป็นตัวช่วยในรสชาตินะคะ
ครับ
ค่ะ
มีน้ำตาลเข้ามาช่วยด้วย
ค่ะ
แต่ว่าผมลองชิมแล่แล้วปรากฏว่าความหวานมันก็ไม่เกิน ต่อสุขภาวะนะ
ค่ะ
แล้ว ผมแล่แล้วพอไม่มันสามารถขอน้ำตาลออกก็ได้
ได้ค่ะ
นะครับ ครับที่นี้ อยากถามว่า สมมตินะครับว่าต่อไปนี้อันนี้ผมจะพาไปออกวิทยุในระบบ Facebook Live นะ ถึงจะไป คือพูดไม่ใช่เวอร์นะ
ค่ะ
Facebook Live มันไปทั่วโลกเลย ผมจะไปประชาสัมพันธ์ให้ว่าที่นี้นั้นถ้าสมมติใคร จะสั่งนมเนี้ย เอาไปเผื่อที่จะไปเลี้ยงไปหรือไปขายอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถจะรับทำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมประชาสัมพันธ์ไปแล้วตอนนี้ปรากฏว่าบางแห่งพอพูดไปวันเดียวคนไปเลยครับ เช่นว่า นมดีซ้ำอะไรแบบนี้เมื่อที่เขาทำที่คลองถม
ค่ะ
นะนี่ผมว่าพอผมพูดปั๊บถึงผมว่าไม่กี่วันคนอาจจะมาที่นี่ก็ได้ก็สามารถที่จะบริการ ทำไม้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณชุดไทย เป็นคำถามชุดไทยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างว่า มันมีนมทุกวันนี่นะ ถึงแม้จะเป็นนมโบราณก็จริงนะแต่ว่า เขาก็ทำให้มันรวมสมัยเขาเรียกนะทำให้รวมสมัยขึ้นแล้วก็รสชาติมันดีขึ้นแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือรากเหงา รากเหง้า <laughs> ภาษากลางว่าแบบนั้นนะครับยังเป็นแบบเดิมอยู่ ปรากฏว่าพอรวมสมัยขึ้นมันจะทำให้ คนนิยมมากขึ้นนี่ผมยกตัวอย่างให้ชัด นะเดี๋ยวขอถามตรงนี้ เช่นว่าเนี่ยว่ากลวยบะจาง <laughs> จริงๆก็ชื่อว่า ข้าวต้มมัด บะจางธัญพืช ที่ก็ทำที่คลองใหญ่ครับ ปรากฏว่าเดือนหนึ่งนี่ได้รายได้ตั้งถึงแสน นี่ไปสัมผัสมาแล้วนะครับแล้วก็ผมบอกไปทยอยแล้วถึงที่นี่นมดวงนี่ คิดไหมครับว่าต่อไปอาจจะ ทำให้มันรวมเราไม่พันปรือมั้ง
ก็คิดอยู่เหมือนกันค่ะอาจจะเปลี่ยนแปลงจะหน้าตาของขนมด้วงหรือสีสัน ให้มันหรือรสชาติให้หลากหลายอะค่ะ
ให้มีไส้ก็ได้นะ
ให้อาจจะมีไส้เพิ่มเติมค่ะ
จะใช้ทรายครับไป
ค่ะ
ก็สามารถจะทำเป็น ติ่มซำกินกับกาแฟว่าเช้าๆได้แบบนี้นะครับ
ใส่ห่างนะ
ครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ เราได้รับความรู้จากการมาทอดบทเรียนทำนมด้วงไม่ทราบว่าผู้เชี่ยวชาญ มีอะไรจะฝากฟังไปถึงฐานผู้ฟังมากมายเพราะนี้เราจะไปทำคลิปวิดีโอส่งให้กระทรวงนะครับแพร่ไปทั่วประเทศมีอะไรฝากฟังไปถึงชาววัฒนธรรมไหมครับเชิญครับ
ก็ อยากจะฝากถึง เรื่องการทำขนมนี้เพราะว่าอาจจะเป็นอาชีพเสริมของในกลุ่มของสตรีหรือว่าของแม่บ้านที่นี่นะคะ
ครับเป็น ครับ เป็นวิสาหกิจชุมชน
ค่ะ
ธุรกิจ
ต่อไปอนาคตอัน อาจจะเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นรายได้เสริมที่ว่ายั่งยืน
ครับ
ซึ่งฟ้าวัฒนธรรมถ้ามีงบประมาณสนับสนุนมา <laughs> หรือว่าอย่างไรก็อยากให้ถึง ขนมด้วง
ข้อไปเลยประมาณนี้ได้ไม่ได้เหลืองหนึ่งเหลานะครับ
มีอะไรสิ่งที่ว่าพอที่รวม ทำกันได้ก็ขอให้ราชสัมพันธ์มาทางผมจะไม่ขัดข้องนะครับเพราะว่าทางกลุ่มแม่บ้านได้ต่อได้ก็พอมีนะครับพอหาได้นะครับ
ครับขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณทุกฐานที่มาวันนี้รู้สึกฐานประธานรากรได้ก็มาอยู่ด้วยมากมายปราชญ์บานมา ขอบคุณทุกฐานครับสวัสดีครับ